ทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาที่ตามหมาบสม้มมันนี้จิไปแก้โตมื่อนี้ค่ะจีไปต้อนุกเขา่าบริข้าวป้าต้ในกลางทงหน้าเลยมือน,นั้นเข้าแล้วหาบาเห็นเลยบดยิ่งซะมื่อนี้แก้โตไหม สิได้บุได้ละลองบ้างนี่แหละใส่เอ็มพีสามคือเก้าไปนกเขาห,หลายยุ่หวังว่าสิได้หรือว่ามันนี่บรรยากาศก็อคึมๆม,มันนี่ก็ได้สวงคือฝนสีตกนั่แหละ อีเมฆตั้งเขา,าหาต่อกกกไหมสิบ่วสูงไปได้ไม่สูงยันยิ่งบมดถึก ฝนตกแท้ <44. S 2> 泰泰 เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยเอาเลยยิ่งไปแล้วบ้ตายโบ้ท้ายบ้ท้ายไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วบ้ตายบ้ตายนี่ว้าหางฮัทางฮัทโอ้ยเลือดเลือดเลือดโอ้เลือดเต็มเลยโอ้เลือดเต็มมือเลย เรียบร้อยเลยทุกคนท้ายกำมานยู่ได้โอ้มีแต่เลือดเนี่ยเต็มมือเลยโอ้อย่างง่ายเลยนี่นนบตายบตายเลยโอ้หมานมานหมาน,มน โอ้เลือดเลือดยาดปบ,ปบเลยถึกปี่นืองโ่กกปีลงมาตกมาคิดว่าตายเลยเลนไปเฉยครั <c oughs> ้งแรกใน้ชีวิตได้นกเข,าข่าครั้งแรกครั้งแรกโตบักง่ญ่เลยนี่เอามือลาบแซบ <c oughs> แน่ไปไปเห็นปุ๊บปุ๊บเข้ามาเทิ้งผู้ยิ่งอยู่เทิ้งผู้ผู้ปลายกุ้งหิวผู้ก็กกห,วกกหิวอยู่ในหน้าเขาเลยครับปุ๊บไปถนนถนนมังโมงต้นมะกระทันพร้อมอยู่นี่เป็นจุม่ม <c oughs> ดีใหญ่บ้านได้นกเขาละได้กินลาบนกเขาแล้วแม่แรก วันตายเน้นี่เลือดยัดปมอยู่ต่อต่อแต้มหนึ่งน,นะเดี๋ยวให้สีต่ออีกมันสีเข้ามาบ่มันไม่ได้หองตอบเลยเมื่อกี้นะแนมนขึ้นไปจะหันซ้ายหันขวายอยู่ใส่เลยหมวพาด 哎。<laughs> โบเข้าทุกคนปินข้ามไปข้ามมาเยอะน่าจะเป็นมูมันตัวนี้เจ้าข้ามไปข้าม,มาพวกพปจับโปกพวกไปซซมนี้ก็มานแล้วนี่จับป่ะนี่ ไอตัวนึงถือประมาณแล้วอยู่บ้านคอนาอนา่อยน,นื้อึดนกเขาอันยู้อยู่กับโตกรุงเทพประเทศไทยนี่ป้าโตนกเขาานี่ลายแต่เขาบบก,กินบ้านค่อยเนื้ออึดขนาดเพื่อจะได้นกเขาตัวนึงเนี่ยป้าโตถือว่าโชคดีลายเติบแหละ จะได้เดินทางกลับกบ,บันยังบวกท่านตายเนี่ยถืปีกย่างง่ายเลยละ่ะข่าหง่มดแม่มดผู้มาเลยมานละมาตอบทอดห้างที่อยู่ท่านเข้าเลยเข้ามาบ่ห้องได้ปกตินี่เข้ามาในห้องกู้กู้กู้ตอบอันนี้บ่เดี๋ยวไปจะหันซ้ายหันขวา จัดเลยมาแล้วมาเลยมาเลยไปกรับป่านนี่ของกินมมลรงแล้วลาบเแซ่บลาบนอกเขา่าตอนนี้เป็น,ปบบนบ้านไป่ลาบประมาณใบสามแต่ยังไม่ได้กรับแต่หน้าเลยนาจะเมื่อลาบกินมมลรงลาบอยู่บ้าน กันได้โอกาสสี่ท่ายให้เบิ้งตอนลาที่บ้านกันได้โบได้โอกาสท่ายก็ตามนั้นละนะสี่บได้่ายให้เบิ้งท่ายเบิ้งแต่ตอนยิ่งนี่แหละครั้งแรกในชีวิตได้นกเข่าอยู่อยู่อยู่ผีอยู่บ้านเกิดแต่อยู่ไท่ายได้ดูอยู่เอามากระทุนยิ่งเอาต่างสเต็กยิ่งเอา าบ้านค่อยหอืดเข่าแต่ก็ลายอยู่ได้มองน,นั้นฮกเจโต้ชจมันมากเลยแต่ก้อนแถวนี้บ่คอ่ยมีน่ะน่าจะอระยพมาแต่มองอื่นบคนบ่คอ่ยยิ่งมันเห็นฝนสีตกิ่นฝนยิบละตอนมากสิตกอยู่เลยฝนลงเม็ดแล้ว ฟ้าวพ่อทุกคนเอ้ยให้นกเขา่าเราฟ้าวพอดีใจฟ้าวขยับกลับลืมหมดเอมพี่สามเจ้าของบ้านโอ้ยจะเมนสัตว์ยังกลับแป๊วอีกคักกีด่ดียังจิจิฮอดเทงหน้าอะไเดี๋ยวฮ้าแป๊วเองพี่สามเขาก็ลืมเอาสำหรับคลิปนี้กับพ่อชั้นนี้ก่อนพ่อชั้นนี้ก่อนทุกคน เอาสิได้เดิทนทางกลับแล้วบ้านนี้คลิปหน้าพอก่อนไหมขอบใจที่มาที่ตามรับส้ม